ยุโรป ข่าวได้รับการยืนยันแล้วว่า อพอลโลตายแล้ว หากกล้าแตะต้องเทพเจ้าหลักทั้งสิบสองของเรา ก็ต้องชดใช้ มีพยัคฆ์และมังกรที่ซ่อนอยู่ในประเทศจีน หากเราไปที่นั่นโดยไม่ตั้งใจ เราอาจประสบความสูญเสียอย่างหนัก ฮ่าฮ่า ในเมื่อเราไม่ได้อยู่ในประเทศจีน มาเปลี่ยนสถานที่กันเถอะ นายหมายถึงโล่ราชาแห่งนรกชูไปยังยุโรปงั้นหรอ ฉันเห็นด้วย คนหมิ่นศาสนาไม่สามารถให้อภัยได้ ตราบใดที่พวกเขาอยู่ในดินแดนของเรา แม้ว่าราชาชูจะเป็นราชานรกตัวจริงก็ตาม เขาก็เป็นเพียงแค่ปลาบนเขียง เมืองทรงหู อาคารเทคโนโลยีเฉียวชาง ข้าเทพแห่งดวงอาทิตย์ในพริบตา ราชาแห่งนรกชู ชื่อนี้บังเอิญหรือเปล่า คุณหวัง คุณได้พิชิตแม้แต่พันธมิตรเสรีอเมริกาเหนือ ซึ่งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเทพเจ้าหลักทั้งสิบสองของยุโรป คุณคือหมายเลขหนึ่งที่แท้จริงในโลก ราชาแห่งนรกตัวน้อย คุณสามารถทำให้เขากลายเป็นเถ้าถ่านได้ด้วยการโบกมือของคุณ สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปในภายหลัง ดูเหมือนว่าเราจะต้องรวบรวมโชคโดยเร็วที่สุด และฝึกฝนความลับแห่งความเป็นอมตะของจักรพรรดิซิง นอกจากนี้ยังมีนิกายว่านฟ้าซึ่งจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนที่ประตูอมตะจะเปิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นราชาแห่งนรกหรือเทพเจ้าหลักทั้งสิบสอง ก็เป็นเพียงมดตัวเล็กๆในโลกแห่งความเป็นจริง แดนสวรรค์อันงดงามคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ปักกิ่ง ผมจะออกไปก่อน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะลูก
หนูจะรอพี่กลับมา
หืม ใบแสดงผลการศึกษาเหรอ ถ้านายผ่านการทดสอบแบบนี้ นายกำลังจะทำให้ฉันโกรธแทบตาย ผู้ติดต่อ ผู้ติดต่อที่สำคัญ กลุ่มชั้นเรียน หวังหลิงกำลังเตรียมตัวสอบศิลปะ กัวเฟยเฟยกำลังวางแผนที่จะไปโรงเรียนทหาร หูไหลและเฉียนเสี่ยวสุยกำลัง ช่างมัน ในเมื่อเราทุกคนต่างมีแผนของตัวเอง ฉันจะไม่เข้าไปยุ่ง อาจารย์ชู หาตัวคุณได้ไม่ยากจริงๆ ฉิงชางหง เกิดอะไรขึ้น อาจารย์ชู ที่คุณพูดครั้งล่าสุด ผมไม่ได้สนใจผู้ชาย นี่คือแบบฝึกหัดที่กล่าวมาข้างต้น ผมอยากจะเตือนคุณถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ของการฝึก เมื่อใช้มัน คุณอาจไม่มีความหวังที่จะทะลวงขอบเขตก่อกำเนิดของคุณไปชั่วชีวิต ฮ่าฮ่า คุณก็รู้ มันเพียงพอแล้วที่จะสามารถสร้างปรมาจารย์ได้เป็นหมู่ เราไม่กล้าคิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม อีกประการหนึ่ง บัญชีดำของโลกศิลปะการต่อสู้ได้รับการอัปเดตล่วงหน้า
บัญชีดำเหรอ
ใช่ ในฐานะรายชื่อที่น่าเชื่อถือที่สุดของโลกศิลปะการต่อสู้ มีเพียงผู้แข็งแกร่งที่สุดร้อยคนเท่านั้นที่ได้รับเลือก ตอนนี้คุณอยู่อันดับหก
แค่อันดับหกเองเหรอ
อันดับหกก็น่าประทับใจมากอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ด้วยความแข็งแกร่งของคุณ คุณต้องให้ความสนใจกับมัน นอกจากนายพลเฉินจานเทียนซึ่งอยู่ในอันดับที่สามแล้ว มีเพียงซุดที่อยู่ในอันดับหนึ่งเท่านั้น และเอ็กซ์อยู่ในอันดับสอง
เจาะจงหน่อย
ไม่จำเป็นต้องพูดว่านายพลเฉินจานเทียนเป็นที่รู้จักในนามเทพแห่งสงคราม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขา ในส่วนของซุดนั้น ว่ากันว่าเขาไม่เคยแพ้ใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวนับตั้งแต่เปิดตัว ไม่มีใครรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา และไม่มีใครได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา ในฐานะหนึ่งในสิบสองเทพเจ้าหลักแห่งยุโรป เขายังเป็นศัตรูของคุณในอนาคตอีกด้วย
เอ็กซ์อยู่ที่ไหน
เราไม่รู้เกี่ยวกับเอ็กซ์มากนัก ผมรู้แค่ว่าเขาปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนสักแห่งเมื่อไม่นานมานี้ และสังหารพันธมิตรเสรีอเมริกาเหนือมากกว่าครึ่งในคืนเดียว
คุณรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาไหม
ข้อมูลได้รับการปกป้อง แม้แต่สายลับของเราก็ยังถูกค้นพบ ในปัจจุบันเรารู้เพียงว่าเอ็กซ์แข็งแกร่งมาก และไม่รู้อะไรอย่างอื่น
เอ็กซ์คนนี้ไม่ธรรมดา ขอบคุณ ข้อมูลพวกนี้มีประโยชน์มาก
ด้วยความยินดี อาจารย์ชู ข้อมูลพวกนี้เป็นงานง่ายๆ ผมสงสัยว่าคุณมีแผนอะไรต่อไป
ผมกำลังจะไปบ้านตระกูลเจียง มีการแสดงดีๆที่นั่น มันใกล้จะเริ่มแล้ว วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ